นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันนะครับที่เซนต์เจมส์ปาร์ค นิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับสามของตารางมีหกสิบสองแต้มนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สองแต้มครับส่วนทีมเยือนอย่างเซาแธมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายเลยยี่สิบของตาราง แล้วก็ตอนนี้มีแต้มอยู่แค่ยี่สิบสี่แต้มนะครับสำหรับเซาแธมป์ตันแล้วก็เหลือแค่ห้าเกมนะผมว่า น่าจะตกชั้นทีมแรกมีโอกาสแน่นอนสำหรับเซาแธมป์ตันเนี่ยเราไปดูผู้เล่นที่พร้อมกันบ้างของทั้งสองทีม ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็หน้าเดิมครับเอมิลคาร์ฟอลันแซมแม็กซิแมงแล้วก็แมทธิวลองสตาฟนอกนั้นพร้อมหมดครับผม ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปฟาเบียนแชร์เซนเตอร์แบ็กสเวนบอตแมนเซนเตอร์แบ็กแดนเบิร์นแบ็กซ้ายแบ็กขวาคีเลนทิปเปียกองกลางอย่างชอนลองสตาฟบูโน่กิมาไลโจวิลล็อกก็พร้อมหมด ส่วนแนวรุกอย่างมิเกลอาเมรอนอเล็กซานเดอร์อิซักโจลินตันอย่างนี้พร้อมหมดเลยนะครับวันนี้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังสำรองวันนี้อย่างคาร์ลมิลสันก็พร้อมแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยได้พักในเกมที่แล้วซึ่งมาลงมาเป็นตัวสำรองนะครับวันนี้น่าจะฟิตเต็มถังพร้อมลงมาล่าตะข่ายแน่นอนสำหรับนิวคาสเซิลส่วนทีมเยือนเซาแธมป์ตันความพร้อมของทีมเยือนเซาแธมป์ตันเนี่ยจะขาดโรแมงแปโลครับผมที่บาดเจ็บเจมส์วอร์ดเพาเนี่ยก็ยังรอดูอาการอยู่นะครับว่าจะลงได้เปล่ามีข่าวว่าป่วยสำหรับเจมส์วอร์ดเพา แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลิซูที่บาดเจ็บแล้วก็ลิฟลาเวนโตแบ็คขวาก็เจ็บแล้วก็ฮวนโลเปสก็เจ็บ hamstring ครับผม คือถ้าเซาแธมป์ตันฟอร์มยังแย่อยู่แล้วถ้าขาดทีมวอร์ดเพาอีกนะ ผมว่าเหนื่อยแน่นอนวันนี้ ผู้รักษาประตูวันนี้อเล็กแมคคาร์ตี้พร้อมครับเซนเตอร์แบ็กอย่างแยนเบตเนกแล้วก็เซเลตาซาก็พร้อมครับผมแบ็กขวาคายวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็กซ้ายเจมบรีนะครับผม กองกลางก็จะเป็นโรเมโอลาเวียถ้าเจมส์วอร์ดเพาลงไม่ได้ก็จะเป็นสจวตอาร์มสตรองนะครับน่าจะได้ลงแทนแล้วก็ทีโอวอลคอตก็ลงได้วันนี้แล้วก็จะมีอีกคนนึงคามาลซูลิมานปีกซ้ายวันนี้ก็พร้อม กองหน้าอย่าง คาร์ลอสอาคาราสวันนี้พร้อมครับพร้อมแน่นอนวันนี้นะครับ ก็ถึงพร้อมแค่ไหนมันแค่ดูขุมกำลังแล้วนะนะ มันก็ยังเป็นรองนิวคาสเซิลอยู่เยอะเยอะมากๆแล้วนิวคาสเซิลได้เล่นในบ้านเนี่ย คือเล่นน่ากลัวมากสำหรับนิวคาสเซิลเล่นในบ้านนะไม่ว่าจะโดนไปหลายทีมแล้วไม่ว่าจะเป็นสเปอร์หรือแมนยูนะครับไปเจอนิวคาสเซิลในบ้านเนี่ยแย่หมดเกมเมื่อต้นฤดูกาลที่สองทีมนี้เล่นกันนะครับจะเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลบุกไปเอาชนะเซาแธมป์ตันได้สี่ประตูต่อหนึ่งแล้วทั้งสองทีมนี้ก็เคยเจอกันใน อี เอฟ แอล Cup ด้วยนะครับเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิล สามารถเอาชนะได้ทั้งสองเกมไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คชนะ สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะเซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ ถึงเซนต์แมรี่นะครับผม ห้าเกมหลังสุดของนิวคาสเซิลแพ้เพียงแค่เกมเดียวคือเกมที่บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า สามศูนย์ ส่วนเล่นในบ้านเนี่ยนิวคาสเซิลชนะหมดเลยสี่เกมนะครับจากห้าเกมเกมล่าสุดก็คือบุกไปถล่มเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง แล้วก่อนหน้านั้นก็คือเปิดบ้านถล่มสเปอร์ หกหนึ่ง นะครับผมโอ้โหฟอร์มดีมากนิวคาสเซิลส่วนของเซาแธมป์ตันนะครับห้าเกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเสมอได้แค่เกมเดียวคือบุกไปเสมออาร์เซนอลสามประตูต่อสามนอกนั้นแพ้รวดครับผมถ้าดูอย่างนี้ผมว่าเซาแธมป์ตันมีโอกาสโดนถล่มนะ อืมมันอยู่ที่ว่าตอนนี้หลังนิวคาสเซิลจะสามารถป้องกันแนวรุกของเซาแธมป์ตันได้ไหมจะเสียประตูหรือเปล่า ถ้าดูสถิติของนิวคาสเซิลเนี่ยคือเสียประตูเกือบทุกเกมเลยนะครับ ก็ผมก็คิดว่าอืม เอาสัก สี่หนึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้นะผมว่า สี่หนึ่ง แล้วกันสำหรับนิวคาสเซิลนะยิงเยอะๆกันเลยนะครับ